สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมแจกเพชรอีกแล้วนะครับโอเคเป็นการแจกเพชร3รางวัลด้วยกันนะครับโอเคผู้โชคดีจะได้รับเพชรไป3คนนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมตอบคำถามของเรานั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมถามคำถามแล้วก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะครับโอเคผมจะคอมเมนต์บอกไว้นะครับว่าผมถามคำถามอะไรนะครับโอเคใครที่ตอบคำถามถูกผมก็จะมา แจกเพชรนะครับโอเคแต่ผมเป็นการสุ่มนะครับสุ่ม3รางวัลนะครับโอเคนะครับใครที่ ได้ไปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยกันนะครับ โอเคครับนี่นะครับ โอเคนะผมก็จะมาทำการแจกของเล็กๆน้อยๆกันเลยนะครับโอเคครับ ผมจะทำการ แจกตัวละครนะครับตัวละคร1ตัวนะครับเป็นตัวละครนี่นะครับ ตัวไหนนี่ฮายาโตะนะครับชื่อฮายาโตะนี่ครับตัวละครตัวนี้ครับฮายาโตะนะครับความสามารถเขาคือยิ่ง HP น้อยยิ่งเจาะเกราะมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับตัวนี้ผมว่าดีอยู่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับยิ่งเลือดเราน้อยเราก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาตอบคำถามของผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับใครที่ทำแล้วก็ได้แน่นอนนะครับโอ เคนะครับ นี่นะครับสำหรับกติกาของเราก็อยู่ใต้ คลิปใครที่อยากได้ก็อย่าลืมทำตามด้วยนะครับโอเคนะผมจะทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับโอเค